That is a lot of witches.
More witches.
เสียงวิทย์โคตรไกลเลย
Come on, let's go.
<chuckles> อย่าทำหน้างั้นใส่ดิ
Sounds like one.
โอ้โฮ ลงมาหาเลยเหรอ <laughs> คอนเซปต์เดิมเลยนี่หว่า คราวก่อนก็สองตัวนี้แหละ โดนกันไปคนละตัว ไปไหนเจ๊ ไปไหน ไม่เดินว่ะ เออ อย่าหนีดิ ไปไหนละ โอ้ มาจากไหน อ่า แล้วเจ๊ เอ้ย วิ่งเข้าไปข้างในเฉยเลย เอาตัวติดอะไร
Alice, nice shot. Shut that long-necked bitch hit me.
เออ อืม ผิดตัว โอ้ ช่วยด้วย มองไม่เห็น เดินไม่ได้ <chuckles> สภาพ มา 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 มา
Oh, hell yeah.
Hey, I hear a witch.
Kill your life.
ปิดไฟรอเลย <chuckles> แต่นี่ไม่ได้ยิน น่าจะอยู่ข้างบน ไม่เห็นเลย ทำไมสไลด์กันอย่างนี้ล่ะเฮ้ย <chuckles>
Dude, I hear one of them bag
ไอตัวนี้ก็ดักรอที่เดิมเลย อ่าพายุเข้า ยากกว่าความมืดก็คือพายุนี่แหละ ว่าแต่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น <chuckles> ยืนเพลินไปหน่อย เสียงไม่พึงประสงค์จัด
I hear a smoker.
จะโดนดึงตกตึกไหม เสียงวิทย์ก็อยู่ คราวก่อนเล่น เดินไม่ เดินมองไม่เห็นว่ามันเป็นทางว่าง เดินลงไปเลย <laughs> ดีนะยังเกาะราวให้
Zombie army! Hey, where's that thing going with him?
ไม่งั้น ตกลงไปตายเลย ใช่ เอ๊ะ อ่ะถ้าฉันจะมาทางนี้ทำไม <laughs> มันไหนก็อยู่นี่ หวังว่าจะไม่แจ็คพอต
Can we stop shooting each other?
โดนอะไรถามจริง <laughs> โดนปีกเหรอ โอ้ รอบนี้เต็มเลย เยอะ อู้ อยู่ใต้เลย มองว่ะ มีความมอง อ่า อ่ะ อยู่ข้างล่างซะนะ ไปไงดีนะ ไปแบบไหนดีนะ
Oh shit. Bitch, piss.
แล้วพี่ติด โอ้ มองไม่เห็นเลย เออ ขอบคุณมาก ไปไหนกันหมดนะลูก
Cool. Now, come on now. You can't stay down here. We got
หิวตัวเองแป๊บ
Squall starting, people.
เต้นท่ามกลางพายุ เจ๋ง เอ้ย ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้น ไม่ทัน <laughs> เออ <laughs>
But I ain't never gonna be dry. We can cross on that tank.
แต่กูต้องมาตรงนี้เหมือนเดิม ไปได้อยู่ <coughs> เดี๋ยว แบบนี้ไม่ตลก แบบนี้ไม่ตลกเลย โอ้ อะ โอ้ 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 ชีสเลย โอ้ ร่วง เออ ไปทางนี้ก็ได้
I'll snipe.